สวัสดีเพื่อนๆชาวดราก้อนบอลนะครับผมวันนี้ DB TOYS MODEL จะมารีวิวงาน จับฉลากชุดเก่านะครับผมอันนี้เป็นชุด Super Dragonball Hero นะครับ เป็นร่างของลิงแดงนะครับอันนี้ไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์หลักนะครับผม จะอยู่ใน ภาคเสริมนะครับ ตามนี้เลย Super Dragonball Hero นะครับลองหาดูใน Google ได้นะครับผม ตอนละประมาณ10 นาทีนะครับ โอเคอันนี้ผมแกะเลื่อนนะครับมารีวิวให้ดูเฉยๆด้านหน้ากล่องเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องนี่ใหญ่มาก ด้านข้างครับ นี่เป็นด้านหลังครับผม อันนี้ข้างหนึ่ง ด้านบนนะครับอันนี้เป็นรางวัล A นะครับ พอเปิดมาก็จะเป็น ถาดอย่างนี้นะครับ ตามสไตล์ Broly ของทุกกล่องนะครับ จะเป็นถาดอย่างนี้นะครับ นี่ กล่องจะค่อนข้างอลังการนะครับของ Broly โอเค ที่จำได้มันจะมาทั้งหมด3ชิ้นนะครับผม จะมาเป็นตัว Broly ตัวหนึ่ง เป็นชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็จะมีหางให้มาอีกซองหนึ่งนะครับ แล้วอีกอันนึงจะเป็นก้อนคำนะครับผม ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ว่าสวยมากนะครับ ไม่มีเห็นในภาคปกตินะครับต้องไปดู ภาคเสริมนะครับ อันนี้เป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าโฟนะครับเป็นร่างลิงแดงนะครับผม ก็จะเป็น เครื่องแบบของ Broly ในภาค The Movie นะครับผม จะเป็นเครื่องแบบของเขานะครับชุดนี้ ปลอกแขน แล้วก็ กระโปรงของเขากางเกง แล้วก็เครื่องประดับส่วนขานะครับ เป็นแนวนี้ นี่ ส่วนหน้าอกก็จะมี รอยแผลด้วย จะมีสร้อยของเขา ที่หน้าผากไม่มีมีตรงคอแทน นี่ หนักๆเบิ่มๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนพวกเบจิต้ากับโงกุนะครับขั้นสี่ ผมจะเป็นสีดำ ส่วนดวงตาก็สีขาวนะครับ อันนี้คุ้มคลั่งแล้ว นี่ กระโปรงก็เป็นรอย ขาด พูดง่ายๆสวยครับตัวนี้ เบิ่มๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาวัดส่วนสูงดูนะครับว่าไม่น่าต่ำกว่า30 เซนตัวนี้ ถึงปลายผมนะครับประมาณ34 เซนนะครับ น้ำหนักนี่น่าจะโลนิดๆได้ ใครที่เป็นสาวก Broly นี่ห้ามพลาดเลยครับตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งร่างที่ว่าน่าสะสมมากเลย ดูชัดอีกทีนึง ช่วงลำตัวไม่ค่อยมีไฮไลท์อะไรนะครับ แต่มันก็สวยของมันอยู่แล้วอันนี้ ทำลายกล้ามเนื้อได้สวยดีนะครับ โอเคไว้ไปเลือกซื้อเลือกหากันนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ